สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกับผม Shades Speed นะครับ เรามาพบกับ challenge กันดีกว่าอันนี้ครับ ใน challenge นี้คือไม่ได้เล่นมานานแล้วนะ challenge นี้นะฮะคือเราเล่น คลับวอ นะครับ โดยที่ห้ามใช้สัตว์เลี้ยงเลยนะเราก็มาดูกันว่าเราสามารถที่จะเอ่อติด MVP ได้หรือเปล่านะ เพราะว่า MVP เนี่ยคือค่อนข้างที่จะยากนะฮะมันยากมากนะครับ ตอนนี้ใครมานะ ตอนนี้นะคือคลับพี่เนี่ยก็จะวอลนะครับหลังสองทุ่มนะก็ประมาณสองทุ่มสิบแหละนะครับประมาณนั้นนะอันนี้ก็มารอนะว่าใครเข้าก่อนนะฮะใครเข้าก่อนก็คือเตะเลยนะ <laughs> บอกเลยว่าโหดนะคือคลับพี่เนี่ยโหดมากนะไม่ใช่คลับพี่หรอกเออเป็นหัวคลับเฉยๆนะครับ <laughs> นะเออเดี๋ยวเราเข้าไปรอดูกันดีกว่านะว่ามันเป็นยังไงเนาะสำหรับเอ่อบรรยากาศคลับวอลนี้นะครับ มาเรามาอยู่เดี๋ยวนะในด่านนี้เดี๋ยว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 ไอ้ด่านนี้อีกแล้วนะสามร้อยยี่สิบ Adventure นะครับมันน่าจะไม่มีไอ้นี่นะไม่มีเอ่อถ้าเอ่อเขาเรียกว่าไนโตรเอ้ยไม่ใช่ไอเทมไม่มีไอเทมนี่หว่าสวยงามสวยงามอย่างนี้สวยงามสวยงามบอกเลยเฮ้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 ยเวละมันใช้ในโตไปแล้วอะแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไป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 เฮ้ยมันที่หนึ่งว่ะไม่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราแซงอ่าตอนท้ายตอนท้ายแบบว่าอย่าขับพลาดก็พอแค่นี้แหละเออมาดิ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 เออมาดิ <laughs> มาดิครับอืมติดซุปเปอร์ไปติดซุปเปอร์ไปเออเอาไงอ่ะเอาไงอ่ะด่านนี้อย่างชอบเลยครับ <laughs> อย่างชอบเลยนะไม่มีไอเทมเนี่ยโอ้โหโอ้โหมาดิครับมาดิครับขึ้นไปสวยงามที่หนึ่งแล้วแหละนะรับรองเรามีในโตหนึ่งถังด้วยไง ปึ๊บ แล้วก็เพื่อนเรา อ่า คือขับเดียวกันก็ต้องรอกันนะฮะ นี่ แล้วก็ ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ไป ป๊า สุดยอดนะครับ ไม่มีใครมาแซงเราได้ <laughs> มา เรามาอยู่ในด่านนี้ โอ้โห เจอแต่ละคนนะ โอ้โห so close โอ้ย รถ แต่ก็เราก็ต้อง เอ่อ ต้องโชว์ความสามารถของเรานะ ที่เราไม่ได้เล่นมานานนะครับ เออ อย่าทำผมพี่นิว <laughs> เออ แล้ว มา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  ขอเงียบก่อนนะ อื้อหือ สวยละ ไปไปไป เปลี่ยนแฮงไปหน่อยปึ๊บ เฮ้ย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  เว้ย สวยละ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ได้อยู่ มาแล้ว มาแล้ว โอ้โหย เบียดไม่ได้ว่ะ อือหือ เอ้า เฉยเลย <laughs> เฉยเลย เฉยเลย โอ้โหย เดือดมาก เดือดมาก คือเข้าโค้งนอกไปนิดนึงนะ มา อันดับที่สองแล้ว อื้อหือ ได้มาสิบแต้ม สิบแปดแต้มแล้ว อีกตาเดียวนะ เรามาดูกันว่าเราจะได้ MVP หรือเปล่า สวยแล้ว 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 ไอ้ด่านนี้ สวยแล้ว โอ้โห รถนี้ด้วย โอ้ย สวยแล้ว ถ้าเกิดว่าเราแพ้นะ คือมันมีอยู่ที่หนึ่ง ที่หนึ่ง ที่หนึ่ง แล้วก็ที่สอง ที่สอง ที่สอง นะ เราต้องเปิดมาให้ได้ มา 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 เอ้ยมันไปไวจังวะ อื้อหือไม่ติดอีก ห่างเลยห่างเลย มาดิ โอ้ย โอ้โห โคตรเสียว ทำไมตอนที่แบบว่าทำคลิปแล้วมัน มันเสียวอย่างนี้ ว้าว โอ้ my god โอ้ย Yo Yo what's up man <laughs> ได้ที่หนึ่งจนได้นะครับ เอ้ย เอาเรื่องมา ตาแรกเราก็ได้มาแล้วนะ MVP นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูในด่านต่อไปนะ ในรอบต่อไปอีกสองรอบนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ Shades Speed นะ เอ้ย ชื่นใจ ชื่นใจ นี่นะครับ ก็อันดับสองซากุระนะ อันดับที่สาม หนึ่งเก้าเก้าห้า อันดับที่สี่นะ แอมิโกะนะฮะ แล้วก็อันที่อันดับที่ห้าก็คือ ที เอส จีนอะไรสักอย่าง <laughs> นะครับ โคตรหล่อ บอกเลย Round two มา เรามาอยู่ในด่าน Dragon Gate นะ ในแมตช์ที่สอง ในรอบที่สองนะครับ สังเกตได้ว่าเราไม่ได้ใส่สัตว์เลี้ยงนะ เราก็ต้องใช้เซนส์นิดหนึ่งนะครับ ในการเอาตัวรอดนะ เอ่อ ในเทคนิคการที่เราเล่นไอเทมเนี่ย เราก็ต้องเก็บ Entank ให้ได้นะครับ เดี๋ยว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  แล้วทำไมมันกดไปเองวะ <laughs> เราต้องเก็บ Entank ให้ได้นะฮะ นี่ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ ใช้ไปเลยนะ เพราะว่าเรามี Entank เหลือๆอันนึงละนะครับ เอ่อ เดี๋ยวเราใช้ไปก่อนแล้วกันนะ เพื่อที่จะให้ที่หนึ่งเนี่ยคือไม่ห่างกับเรามากนะครับ แต่ว่าเราไม่มีเต่าอ่ะ บอกเลยว่าถ้าเกิดว่านำห่างนี่ก็ไม่ยากนะ ไม่ง่ายด้วยนะ ด่านนี้คือจุด จุดมันแบบจุดพีคหลายจุดมาก ไป อ้าวโดนกล้วยไป โอ้ยมืด มืดมาตามัว ไปอ่ะเราก็รอ รอใช้นะครับ หรือว่าเราจะใช้เลยก็ได้นะเนี่ย เออ นะครับแล้วก็เราก็ค่อยไปเก็บเอ่อด้านหน้าเอา โดนยิปโอ นี่ได้อีกแล้ว อะ อืมเอาไป เออ ไม่ได้นี่เลยอ่ะ ไม่ได้บาเรียเลย โอ้โหเก็บแทงไม่ได้ ไม่ใช่เก็บเก็บ item เออเก็บเป็นแทงว่ะโอ้โหได้แต่เนี่ย แม่เหล็ก เอามาทำไม เอามาทำไม เออ ไปไปคราวนี้ยาวๆเลยครับยาวๆ อยู่หลังท้ายยาวๆนี่ อ่า เพราะว่าอยู่ประมาณอันดับที่ที่สามที่สี่อ่ะแต่ว่าไม่ห่างกับที่สองที่หนึ่งมากอ่ะประมาณนั้น นะครับเราก็จะมีสิทธิ์แซงได้นะ นี่แล้วก็โดนยิงไปแป๊บนึงเออ แต่ว่าที่ที่หนึ่งยังไอ้นี่อยู่นะแหมเห็นไหมคือที่หนึ่งก็จะโดนลุมยิงเลยนะครับ ปึ๊บเราก็กด reset มานะ เห็นไหมมันจะอยู่เป็นกลุ่มก้อนเลยนะครับ ไปแล้ว เฮ้ย ห่วย <laughs> แผนนี้ใช้ไม่ได้นะครับ มาแล้วมาแล้ว โหยโคตรเฟี้ยวอ่ะรถคันนี้บอกเลยว่าใครที่มีอยู่นะคือโชคดีมากนะครับ ใครที่เอ่อกำลังจะเติมนะบอกเลยว่าคันนี้ นะ แนะนำเลยแนะนำเลยนะครับแล้วก็เอ่อในวันที่ยี่สิบหกนี้นะยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะครับจะมีแมคลาเรนเข้ามานะเตรียมตังรอกันดีๆนะครับ แล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะก็จะเป็น การแข่งขันเอเชียนคัพสองพันยี่สิบ นะฮะ ก็สำหรับใครที่เชียร์เอ่อยุนไฮหนิงชิงหรือว่าเอ่ออีกัวเหริน นะครับก็สามารถเชียร์กันได้เนาะแต่ว่าตอนนี้คือประเทศไทยของเรานะฮะก็ ไม่ได้เข้ารอบไปนะคือพ่ายแพ้ให้กับคนจีนนั่นแหละ คือมันเก่งจริงๆนะมามาดิครับ โอ้ยโดนอีกแล้วคูปี้ Was passion on the floor ไม่ไป เดี๋ยวนะที่ที่สุดท้ายเขาไม่เล่นเหรอวะ เฮ้ยโดนโดนโอ๊ย ไปที่หนึ่งไปนู่นแล้วว่ะเพื่อนยิงมันดิ ยิงมันดิ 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 อ้า โอ้ยสวยติดบั๊กเยี่ยมไปเลย ไป เดี๋ยวนะ เหตุอะไรกันแน่ <laughs> เกิดเหตุอะไรกันเมื่อกี้ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะ <laughs> ไปดักอยู่เมื่อกี้ ให้ตายเถอะ สุดยอด <laughs> นายทำดีมาก ที่สุดท้ายนายทำดีมาก <laughs> มาครับ แอล จี ดี หมดเลย แอล จี ดี หมดเลยนะฮะ โอ้โห แต่ว่าเราก็ ต้อง เอ่อ ต้องเล่นให้มันดีนะ <laughs> มีรถ Class X นะฮะ มี Star Starter นะ มี Twin God อะไรกันเนี่ย โอ้โห น้องเกมใช้ เอ่อ Revelation นะครับ แล้วก็มีคนใช้ เอ่อ อ๋อครับ เอ้ย ไอ้ Golden Lion ใช่ป่ะ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ Golden Lion เอ่อ รถสีเหลืองคันมาใหม่อ่ะ เออ นะฮะ มามามา ตั้งใจเล่นก่อนนะ โอ้ย สวยงาม อื้อหือ ชนไปนิดนึง ไม่เป็นไร ศูนย์เก้าได้อยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้า เยี่ยม ไม่รอไม่รอเราไม่รอ เราเชื่อในฝีมือ แอล จี บี ของเราทุกคน นะครับ เป็นไง เข้าเข้าทุกคนอ่ะเข้าทุกคนเชียร์แล้วไง <laughs> โอ้ยตายแล้วตายแล้วด่านนี้ เวรละ เวรละ <laughs> โอ้ยสวยแล้วไงสวยแล้วแป๊บนึงนะ อืม เราเลือกที่จะไม่ต้องใช้ดีกว่าเออเราเลือกที่จะไม่ใช้ดีกว่า เราเรา snap ไปธรรมดานะ เฮ้ย โอ้ยสวยแล้ว โอ้ย ไปแล้ว หนึ่งสองสาม สวย พี่พิมพ์ โอ้โหย โอ้โหยโดนเหมือนเสียเยอะ <laughs> จบแล้ว โอ้โหอดเลยว่ะ วานี้ โอ้รถมันไหลอ่ะโหเศร้า หนึ่งสอง โอ้ย ไม่เป็นไรนะ พรุ่งนี้เรายังมีนะครับแต่ว่าวันนี้เราก็ได้มา MVP ตา <laughs> ตาเดียว นะครับก็ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรคือยังไงก็ได้นะครับเพราะว่ายังไงเราก็ได้ MVP มานะครับแต่ว่ามันพลาดเยอะมันพลาดเยอะไปนิดนึงนะครับ ก็อ่ะนะ <laughs> แต่ว่าคะแนนก็ยี่สิบหก ยี่สิบห้านะครับ อืมนั่นแหละ เดี๋ยวไว้มาทำกันใหม่ <laughs> นะฮะไว้ challenge หน้านะเราจะเป็นอะไรนะครับรอติดตามกันนะสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับวันนี้ใครชอบใจนะหรือว่าใครอยากให้ทำ challenge อะไรนะครับก็สามารถบอกกันได้บ๊ายบาย